หากเราเป็นผู้ได้รับความเสียหายจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม เราจะต้องทำอย่างไร มีกฎหมายฉบับใดให้การเยียวยา หรือเราจะต้องไปเรียกร้องจากหน่วยงานใด วิธีการขั้นตอนยุ่งยากขนาดไหน
เรื่องนี้กรมบัญชีกลางมีคำตอบ
ตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ระบุว่าหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดต่อผู้เสียหายในผลแห่งละเมิดที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำในการปฏิบัติหน้าที่ และมาตรา สิบเอ็ด ระบุว่าผู้เสียหายจะยื่นคำขอต่อหน่วยงานของรัฐให้พิจารณาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ตนก็ได้
ผู้ที่ได้รับความเสียหายสามารถเลือกได้สองวิธี คือ ยื่นคำขอ หรือ ฟ้องคดีต่อศาล ถ้าเลือกวิธียื่นคำขอ ให้ใช้แบบฟอร์มตาม ว สิบสอง โดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี แอล เอส ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรอกรายละเอียดแล้วนำไปยื่นต่อหน่วยงานที่เจ้าหน้าที่สังกัด
ถ้าเลือกวิธีฟ้องคดีต่อศาล ฟ้องคดีต่อศาลยุติธรรม ใช้ในกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรณีความเสียหายมิได้เกิดขึ้นในขณะที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ สอง กรณีความเสียหายเกิดขึ้นในขณะปฏิบัติหน้าที่ แต่เจ้าหน้าที่มิได้ใช้อำนาจทางปกครอง เช่น การรักษาพยาบาลที่ผิดพลาด ทำให้บุคคลภายนอกเสียชีวิต พิการ การขับรถไปราชการและเกิดอุบัติเหตุ มีรถคู่กรณีซึ่งเป็นบุคคลภายนอกได้รับความเสียหายแก่ร่างกายหรือทรัพย์สิน การเดินตกท่อ ของตกหล่นจากสะพาน ทางด่วน ทางรถไฟฟ้า หรือโครงการก่อสร้างของทางราชการ
ฟ้องคดีต่อศาลปกครอง กรณีความเสียหายเกิดขึ้นในขณะที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ และเป็นการใช้อำนาจทางปกครองเช่น การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมคนร้ายและใช้ปืนยิง กระสุนพลาดไปถูกเด็กนักเรียนหรือบุคคลภายนอก
ถ้ามีการฟ้องร้องเกิดขึ้น เราสามารถฟ้องใครได้บ้าง และถ้าบุคคลภายนอกเป็นผู้เสียหาย จะรู้ได้อย่างไรว่าจะฟ้องหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่
การฟ้องร้องถ้าเกิดจากเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ ฟ้องหน่วยงานต้นสังกัดของเจ้าหน้าที่ ถ้าไม่ได้เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ฟ้องตัวเจ้าหน้าที่โดยตรง โดยยื่นคำขอไปที่หน่วยงานของรัฐที่เจ้าหน้าที่สังกัด เป็นหน้าที่ของหน่วยงานจะดำเนินการ ผลการพิจารณาของหน่วยงานจะทำให้บุคคลภายนอก รู้ได้ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
หากหน่วยงานรับคำขอไว้พิจารณา แล้ววินิจฉัยว่าความเสียหายไม่ได้เกิดขึ้นในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ หน่วยงานจะต้องแจ้งผู้เสียหายทราบ ซึ่งผู้เสียหายสามารถนำเรื่องไปฟ้องคดีต่อศาลได้
ถ้าหน่วยงานรับคำขอไว้พิจารณาแล้ววินิจฉัยว่า ความเสียหายเกิดขึ้นในระหว่างเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ หน่วยงานจะแจ้งจำนวนค่าสินไหมทดแทนที่จะชดใช้ให้แก่ผู้เสียหาย ซึ่งหากผู้เสียหายพอใจกับจำนวนเงินที่ได้รับชดเชย เรื่องจะยุติ แต่ถ้าไม่พอใจสามารถนำเรื่องไปฟ้องต่อศาลเรียกค่าเสียหายได้
หลังจากที่ผู้เสียหายรู้แล้วว่าจะต้องดำเนินการฟ้องร้องต่อใคร ก็มาถึงหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐที่จะต้องดำเนินการ
ซึ่งการฟ้องร้องก็จะแยกการดำเนินการ โดยมีการยื่นคำขอต่อหน่วยงาน และฟ้องร้องต่อศาล ซึ่งการทำงานของหน่วยงานของรัฐ ก็จะมีขั้นตอนและวิธีการที่แตกต่างกัน
กรณีผู้เสียหายยื่นคำขอต่อหน่วยงาน ให้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด ตามข้อ สามสิบห้า ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม คณะกรรมการที่แต่งตั้งในช่วงเวลานี้ มีหน้าที่เพียงพิจารณาว่า ความเสียหายเกิดขึ้นในขณะที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ หากเกิดขึ้นในขณะปฏิบัติหน้าที่ ให้พิจารณาคำขอและตรวจสอบว่า ค่าเสียหายรายการใดสามารถจ่ายได้หรือไม่ เมื่อได้ข้อสรุปแล้ว แจ้งผู้เสียหายทราบ หากผู้เสียหายพอใจกับจำนวนเงินค่าเสียหาย ให้ดำเนินการเบิกจ่ายเงินให้กับผู้เสียหาย
เมื่อชำระเงินไปแล้ว หน่วยงานอาจใช้คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดชุดเดิม หรือแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดชุดใหม่ เพื่อพิจารณาว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือไม่ หากมิได้กระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ให้ยุติเรื่อง แต่หากจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ให้เสนอผู้สั่งแต่งตั้ง พิจารณาและดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป กรณีคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดพิจารณาแล้วเห็นว่า ความเสียหายมิได้เกิดขึ้นในขณะที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ ให้เสนอหน่วยงานแจ้งผู้เสียหายที่ยื่นคำขอทราบ เพื่อให้ผู้เสียหายนำคดีไปฟ้องร้องต่อศาลที่มีอำนาจต่อไป
กรณีผู้เสียหายฟ้องร้องคดีต่อศาล เมื่อส่งเรื่องให้สำนักงานอัยการสูงสุดแล้ว ก็จะมีพนักงานอัยการแก้ต่างคดีให้ แล้วตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดตามข้อ สามสิบห้า ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติม คณะกรรมการที่แต่งตั้งมีหน้าที่พิจารณาว่ากรณีความเสียหายที่เกิดขึ้น นั้นเกิดขึ้นในขณะที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ หากเกิดในขณะปฏิบัติหน้าที่ ให้แจ้งหน่วยงานเพื่อแจ้งพนักงานอัยการเจ้าของเรื่องแถลงต่อศาล เพื่อกันตัวเจ้าหน้าที่ออกจากคดี
กรณีที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุด ให้หน่วยงานชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เสียหาย เมื่อชำระเงินตามคำพิพากษาไปแล้ว หน่วยงานอาจใช้คณะกรรมการสอบชุดเดิม หรือแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดชุดใหม่ เพื่อพิจารณาว่า เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงหรือไม่ หากไม่ได้กระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ให้ยุติเรื่อง แต่หากจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ให้เสนอผู้สั่งแต่งตั้งพิจารณา และดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป กรณีคณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่า ความเสียหายไม่ได้เกิดขึ้นในขณะที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ ให้แจ้งต่อหน่วยงานเพื่อแจ้งพนักงานอัยการเจ้าของเรื่อง แถลงต่อศาล เพื่อเรียกตัวเจ้าหน้าที่เข้ามาเป็นคู่ความในคดี กรณีผู้เสียหายไม่ได้ฟ้องร้องเจ้าหน้าที่
เมื่อการดำเนินการเสร็จสิ้นในทุกกระบวนการแล้ว ทางหน่วยงานของรัฐก็จะดำเนินการในการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนต่อไป
กรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำละเมิดต่อบุคคลภายนอก ลงวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็จะพิจารณาจากคุณสมบัติและความเสียหายที่บุคคลภายนอกได้รับ
ความเสียหายแก่ร่างกายหรือชีวิต ค่ารักษาพยาบาล จ่ายจริงและจำเป็น รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ค่าขาดประโยชน์ ตัวอย่างเช่น นายกรายได้ไม่แน่นอน อัตราค่าจ้างขั้นต่ำไม่เกินวันละ สามร้อย บาท จ่ายจริงได้ไม่เกิน หกสิบ วัน หรือ นายขรายได้แน่นอนไม่เกิน สอง เดือน เดือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ค่าชดเชยสูญเสียอวัยวะ หรือสมรรถภาพในการทำงาน อนุโลมใช้ตามกฎกระทรวง พระราชบัญญัติสงเคราะห์ผู้ประสบภัยเนื่องจากการช่วยเหลือราชการ การปฏิบัติงานของชาติ หรือการ